สวัสดีครับพี่น้อง ที่คิดว่าคิดถึงสู่คนครับ พี่น้องครับอ่าคลิปอ่า ที่ เรื่องชี้แจง เมียสอง แต่ยังบ่ทันได้สิ้นสุดครับเพราะหยังบัดนี้เพราะว่าเลยสิมาชี้แจงอยู่ ช่องของอาจารย์พุ่มเหยียอันนี้ก็คือ อ่าเป็นของระสมรักษาครับพี่น้องของระสมรักษากายของสายัณห์วันรุ่งมันมีหลายคนครับที่ เข้าใจว่าสายัณห์นี่เล่นของบ่ยังขึ้นได้เมียหลายคนแท้เดี๋ยวกับผู้นั่นเดี๋ยวกับผู้นี่เดี๋ยวกับผู้แสเดี๋ยวกับผู้สาวครับ อันนี้มันเป็นของเล่นสาวหรอกพี่น้องครับอันนี้เป็น ของหลักสมรักษาวงงานสัพพุทธคุณแตกต่างกัน <coughs> เดี๋ยวผมชี้ให้พี่น้องพี่น้องเบื้องก้อนครับอ่ะตัวนี้นะครับเนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ยคือขุนแผนครับพี่น้องครับเป็นขุนแผนอ่าวัดใหญ่ชัยมงคลครับอายุกับประมาณจากหกร้อยเจ็ดร้อยปีมาแล้วครับตั้งแต่สมัยอยุธยาครับอันนี้คือขุนแผนที่อ่า สร้างเป็นตัวแทนของพระนเรศวรนะครับที่หลังจากที่เพิ่นชนะทำศึกสงครามมาชนะมานะครับนี่คือขุนแผนวัดใหญ่ชัยมงคลครับอันนี้อยู่ติดตัวสายัณห์มาตั้งแต่ว่าท่านได้บันทึกแผ่นเสียงสายเดียวสายศิลปินน้องครับตัวนี้นะครับ อ่า แล้วที่นี่ตัวนี้ก็คือพระมเหสวนครับพี่น้องอันนี้เป็นพระมเหสวนสองหนานะครับพระมเหสวนนะครับอ่าด้านนี้จะหัวกลับเลยครับพี่น้องพระมเหสวน อ่า ส่วนอันนี้ครับก็คือเป็นอ่า สมเด็จนะครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับสมเด็จวัดระฆังของอาจารย์นุ่งผู้ไทยนะครับอ่านี่ลูกศิษย์ลูกหาคนไปบูชามานะครับเอาไงซะผมบอกให้สายัณห์ไปบูชาของครูบาอาจารย์มาเก็บไว้อันนี้บูชามากกับบ่ได้แพงหรอกครับองค์นี้แต่ธรรมดาประมูลขาบ่ได้นี่บูชามากะ
อาจารย์ อาจารย์หนุ่มผู้ไทย
บ่จักกี่ตังครับประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ อันนี้หลวงปู่สวงครับพี่น้องหลวงปู่สวงนะครับหลวงปู่สวง หลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน ส่วนตัวนี้ก็น่าจะเป็นหลวงปู่อ่า หลวงปู่หมุนนะครับหลวงปู่หมุนนะครับหนึ่งไม่มีสองครับหลวงปู่หมุนนะครับ วัดบ้านจานพี่น้อง ทางหลังก็จะเป็น หนุมานทรงครุฑนะครับเป็นหนุมานทรงครุฑครุฑนี่คือเป็นผ้านะ ของไอ้อ่าพระนารายณ์นะครับ ส่วนองค์นี้พี่น้องครับองค์นี้ก็คือ หลวงพ่อกวยนะครับ วัดโคสิตารามนะครับอ่าอ่ารุ่นรุ่นแรกนะครับพี่น้องครับรุ่นแรกอันนี้คือบอกว่าแพงครับ อ่าบูชามาแพงครับอันนี้ปีสองห้าศูนย์สี่ สองห้าศูนย์สี่ อันนี้คือหนุมานอันนี้คือเป็นหนุมานของหลวงปู่ทิมครับหนุมานเนื้อผงพายกุมารนะครับของหลวงปู่ทิม เบิ้งบ่เหมือนดอกพี่น้องครับสรุปแล้วก็คือว่า เอออันนี้ก็เป็นอ่า สมเด็จแหวกม่านนะครับของหลวงพ่อกวยพี่น้อง อ่าสรุปแล้วคนมีหลวงพ่อกวยอยู่ อยู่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 สององค์ป่ะ เออนี่อันนี้ก็คือขุนแผนพายกุมารครับขุนแผนพายกุมารของหลวงปู่ทิมครับอ่าของหลวงปู่ทิมขุนแผนพายกุมารหลวงปู่ทิมพี่น้อง
หลวงปู่ทิม
มีหลายครับอันนี้เบี้ยแก้นะครับเบี้ยแก้ อ่า หลวงปู่ ฝันหลวงปู่คุณหลายพวดครับพี่น้องครับหลายนะครับ อ่าส่วนนี้ก็เป็นพระปิตาครับเมตตามหานิยมแล้วพระต่างๆพี่น้องครับผมจะว่าพี่น้องฟังว่าการปลุกเสกบ่คือกันครับหลังจากพุ่นเน้นปลุกเสกในด้านพุทธคุณเมตตามหานิยมครับมันค้าขายล้างอันเพิ่นการเน้นมหาอุดลงไปนะครับเน้นมหาอุดลงไปแล้วก็อ่า เขาเรียกว่าเน้นมหาอุดลงไปแล้วก็พวกพุทธคุณทาง ด้าน คงกระพันนะครับ แต่พระสององค์นี้นะครับเป็นของหลวงพ่อพัดนะครับหลวงปู่พัดนะครับอ่าพยัคฆ์แสนล้านครับพยัคฆ์แสนล้านเดี๋ยวมือนี้เดี๋ยวจะอันนี้เป็นพระของอาจารย์คมนะครับก็เดี๋ยวให้อ่า ไอ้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 หวานองค์หนึ่งนะครับไอ้หวานองค์หนึ่ง เดี๋ยวให้ไอ้หวานองค์หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะให้องค์หนึ่งไปใส่กรอบแขนอ่าให้ละอันนี้องค์หนึ่งแต่นั่ง นั่งฝนนี่องค์หนึ่งนะครับ ไอ้นั่งฝนนี่องค์หนึ่งนะครับอันนี้ก็คือเป็นอ่าหลวงปู่พัดนะครับหลวงปู่พัด ก็ถึงเราพระพระอันรุ่นนี้ก็ ตอนนี้พระท่านได้แพงแล้วพี่น้องครับอยู่ที่พันกว่าบาทแต่ละองค์นะครับแต่ว่าต่อไปในอนาคตบอกเลยว่าแพงครับแล้วก็หายาก ครับสรุปแล้วก็คือว่ามาอยู่ร่วมกันนี่ก็คือ เอาสองคนนี่ก็คือแบบ หมู่จักกันมาก่อนเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันแล้วก็ชวนกันมาอยู่มันบ่มันแต่อ่าเขาสิมองว่าผู้ชายนี่บ้ากามบ่จังสันจังซี่บ่มักโลภมากในเรื่องกามอารมณ์เหมือนบ่แม่นครับอยู่ร่วมกันก็คืออยู่กันซื่อๆนี่แหม อ่า
อ้าวอาจารย์บอกไปเลย
ครับ
อธิบายไปรู้
กะ อาชี ว่าผมเหมือนกับพี่น้องว่าไปแล้วเลยอันนี้แหละครับให้พี่น้องเศร้าสงสัยซะครับ <laughs> มันบ่มี พระเหรียญสาวดอก หันว่าไปแล้วครับสมัยก่อนนี่ก็คือว่าคนเข้าใจผิดเด้อ่าอ่าคนเข้าใจผิดว่าพระอ่าขุนแผนนี่คือพระเหรียญสาวครับลางคนนี่ยันลางคนนี่ฮอด ฮอดเอาลักเอาของผัวไปทิ้ง
อืม มันได้ขุนแผนมาเอาของผัวไปถิ่ม
เอาของผัวพี่ย่านผัว
ย่านเล่นสาว
ย่านเหรียญสาวย่านผัวมีเมียน้อยเพราะจะเอาไปถิ่มเอาไปถิ่มใส่สมัยก่อนนะลางคนกับฟาดกับปลาเลยแต่ลางคนเอาไปถิ่มใบใต้ห่มโพแน่ใต้อ่าใต้ถาดแน่อยู่ข้างถาดเนี่ยเขาเรียกเอิ้นปวดพระ มาเที่ยวไปมา
ถิ่มลงสวมก็มี
เออบัดคนไปเห็นมาที่นี่เขาเจ็บมา อ่าเขาเจ็บมา
เอาไป เอาไปปล่อยเดี๋ยวเป็นล้าน
เออเฮ้ยอย่าว่าจะเป็นล้านนะครับแล้วพระอยู่นี่ผมมุ่นคาไว้เลยครับพี่น้องผมบอกเลยครับ เดี๋ยวๆเพราะว่าพระมเหสวน
อืมแต่อยู่ในพวงนี่กับ
อันนี้บอกเลยครับอ่าผมจะไล่พี่น้องฟังกันครั้งเด้อครับเด้ออันบอกไปแล้วแจ้งสมเด็จนี่กะ ก็หลายล้านครับพระมเหสวนนี่ก็หลายล้าน อ่าหลวงปู่หมุนนี่ก็เป็นพระที่เนื้อทองแดงแพงที่สุดนะครับ ในบรรดาพระหลวงปู่หมุน อ่าส่วนนี้ก็คือ อ่าขุนแผนนี่ก็แพง
น้องลาแล้วโทรศัพท์ให้นะ
แพง
อยู่ในห้อง
สรุปแล้วพวงนี้ก็ หลายล้านครับ บอกแค่นี้ว่าหลายล้านนะครับ โดยเฉพาะองค์นี้พี่น้องครับอืม อาจังองค์นี้กับแพงของอ่าหลวงพ่อกวยครับ องค์นี้ครับ อ่า มีคนเคยสิซื้อ มา คือราคาเฉียดล้านครับพี่น้องแต่ว่าบ่ขาย แต่ว่าหูบ่ครับผู้สร้างมาเท่าไหร่อันนั้นมันเป็นช่วงของเขาเองแต่บ่เว้าพี่น้องฟังดอกเพราะการคลิปหน้าแล้วกันเป็นบ้าเข้าใจเนาะมาที่นี่อ่า
องค์หนึ่ง อันนี้หลวงปู่หยังนั่น
อันนี้ นี่นั่งนี่กำลังเห็นอหย่างนี่ครับเบิ่งเบิ่ง
อืมใช่ปะเนี่ย
เจ็บคอเจ็บนั่นบาด แล้วไฟมัด
อันนี้เป็น หลวงปู่ฝันครับพี่น้องหลวงปู่ฝัน เป็นหลวงปู่ฝัน อ่า มาที่นี่เปิ้นนี่สีแขนนะครับนั่งนี่สีแขน นั่งนั่นก็ เปิ้นกระจังแขนให้เปิ้นไปแขนเนี่ย สรุปแล้ว คือลุงเอาให้มึงอันองค์นี้เอาให้ ไอ้หวานองค์นี้เด้อ อืมเอา เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะอืมเข้าใจแล้วละอืม
คิดอย่างไรขอบขอบคุณ
บ่มีหยัง
เอฟ ซีมากนะที่
สรุปแล้วคือบ่มีหยังครับ สายัณห์ไม่มีอะไรนะครับ มันบ่มีพาเด่นสาวอยู่นี่ อ่าบ่มีพาเด่นสาวอยู่นี่ครับ แต่ว่ามีขุนแผนองค์เดียวอยู่ที่คนเข้าใจผิดว่าเศร้านะครับ
อืม
เกี่ยวกับองค์นี้ว่านี่ถือมาตั้งแต่โดนแล้วบ่นี่ได้มาตั้งแต่โดนแล้วนี่ แล้วก็มีขุนแผน อันนี้ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ เรารู้ๆอยู่ครับขุนแผนหลวงปู่ทิมว่าพุทธคุณทางใดครับอ่าขุนแผนหลวงปู่ทิม อันนี้คือกระดูกผีบดผสมนะครับ อ่าเอาไปแล้ว สวัสดีครับ